เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับได้ มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็น มีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ ที่สำคัญนั้นนะครับถ้าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็จะมีด้วยกัน ออยู่สามยุคใหญ่ๆนะครับที่ผมได้ รวบรวมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นนะครับของท่านก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคกลางนะ และมีดยุคปลายนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมนั้นท่านก็ได้เริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่ที่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะเป็นต้นมานะ จนถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะ หลวงพ่อเดิมท่านได้เมตตาสร้างนะครับนะเอาไว้นะ แล้วก็พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความเมตตาสูงนะครับนะมีอภิญญานะ เรื่องเครื่องรางต่างๆเรียกว่าปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะครับนะ มีเรื่องเล่าเยอะแยะนะครับนะ สำหรับ ความเป็นมาของหลวงพ่อเดิมนะ ส่วนมีดยุคกลางของท่านนะครับก็ต่อจากปี สองสี่เจ็ดศูนย์ ไปถึง สองสี่แปดศูนย์ นะอ่า สองสี่แปดศูนย์ นะครับนะปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ว่ากันง่ายๆนะ จากปี สองสี่แปดศูนย์ นะครับไปถึงปี สี่เก้าสี่ นะก็ไปยันนั่นแหละครับนะหลวงพ่อท่านมรณภาพนะครับปี สองสี่เก้าสี่ นะ อ่าทั้งหมดนะครับก็จะเป็นมีดยุคปลายของท่านนะครับนะจากปี สองสี่แปดศูนย์ ไปถึง สองสี่เก้าสี่ นะครับนะถือว่าเป็นมีดยุคกลางของท่านทั้งหมดนะ แต่วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดยุคกลางของท่านนะ อ่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับด้ามงาฝักไม้นะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมดีกว่านะ อ่านะครับจะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับจะไม่เสียเวลามากนะนี่นะครับนะ อ่าเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะงาก็ เป็นงากำจายนะครับนะเป็นงาเขาเรียกว่าช้างที่แทงไว้ อ่าอยู่กับต้นไม้นะครับนะแล้วก็ชาวบ้านไปเจอเจอแล้วก็นำมาถวายให้กับหลวงพ่อเดิมนะ อ่าเป็นงากำจายนะต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะเป็นงาสดสดเป็นงาดิบๆเป็นงาแท้ๆนะจะมีรอยลั่นอยู่บ้างนะครับนะก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าของเก่านะ อ่าก็ตามกาลเวลานะครับนะตามกาลเวลานะจะออกสีขาวนะครับก็เนื่องจากว่างา อ่าเป็นงาเขาเรียกว่า ดิบๆว่ากันง่ายนะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรนะ อ่าเฉพาะใบมีดเล่มนี้อยู่ที่ห้านิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะเป็นไซส์ ขนาดพกพานะครับนะมีดไซส์นี้เรียกว่า ผู้คนหากันค่อนข้างมากนะครับนะเรียกว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับนะเป็นมีด แบบชั้นครูนะเป็นมีดนะผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันว่ากันง่ายนะครับนะมีดแบบนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับนะพกพาได้สะดวกสบายนะไปในทุกที่ทุกคนทุกแห่งได้เรียกว่าสะดวกสบายว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ ไม้นะครับเรียกว่าเป็นไม้ เก่านะครับนะจริงๆผมไม่อยากจะบอกว่าเก่านะอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับนะอยากให้ท่านเนี่ยลอง มาใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านเองนะ อ่าต่อให้ผมบอกว่าเก่าดีแค่ไหนอย่างไรบางท่านก็บอกไม่ใช่นะครับนะ อ่าก็อยากจะ ให้ท่านลองเข้ามาติดตามรับชมก่อนนะครับเพียงแต่ชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร นะ ก็นั่นแหละครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้ก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ อ่าผมก็ยินดีนะครับยินดีที่จะตอบนะให้กับทุกท่านในทุกๆคำถามยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้นะครับก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เรียนตรงๆอย่างนี้นะครับก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านก็เนื่องจากว่า มันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูแบบผิวเผินดูว่าเหมือนจะดีนะครับนะ ดูว่าเหมือนจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกจะจะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะอันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็คือปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นนะมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้ นะครับถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาเป็นประเด็นนะครับนะ เพราะนั้นก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบนะครับนะให้ทุกท่านนะเลยนะครับนะยกเว้นมีดที่อยู่ในหน้าจอทั้งหมดนะครับถ้าเป็นมีดผมเองนี่ก็ ตอบให้ท่านทุกๆคำถามจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นมีดของท่านอื่นนะครับผมเองก็จะไม่ไป เขาเรียกว่า ล่วงเกินนะครับนะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะ มีดของท่านอื่นๆนะ ก็เนื่องจากว่ามันไม่ใช่สมบัติของผมนะอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะครับก็จะไม่ไปเสียมารยาทนะ จะไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับนะ ก็คือ เป็นอันว่านะครับก็คือไม่ได้ตอบกันแล้วกันนะเรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะเอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ อ่านะครับนะ ดูภายนอกก็ให้ท่าน ดูเองนะครับว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะ อ่าก็คือสมกับที่ผมได้บอกว่ามีดแต่ละยุคนะครับนะ อ่าหรือเปล่าประมาณนี้นะครับนะ อ่าเอาล่ะนะครับพอเราดูนะครับในส่วนของ อ่าภายนอกนะครับนะก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับนะใช้เวลาแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปเกือบสิบนาทีนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็น เอ่อ เป็นรอยตอกนะครับยันของพระเจ้าห้าพระองค์นะตอกคำว่านโมพุทธายะนะครับนะส่วนตรงใบมีดนะครับจะเต็มไปด้วยเรื่องของอดอกพิกุลนะครับนะมีดเล่มนี้ก็แปลกนะครับยิ่งเก็บนานยิ่งก็จะมีปรากฏการณ์นะครับนะ สิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นเต็มใบไปหมดนะ เหมือนกับดอกน้ำมนต์นะครับนะ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับก็คือ เป็นน้ำเทียนนะน้ำมนต์นะครับอย่างนี้นะ นะครับนะเก็บไว้นานก็ยิ่งผุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะก็ปรากฏว่านะครับเท่าที่ดูแล้วเป็นมวลสารนะครับนะ อตอน เขา หล่อหลอมนะครับหน้าเหล็กว่ากันง่ายนะครับมวลสารที่ การสร้างมีดหมอนะครับนะก็จะมีในเรื่องของ ตะปูลงผีนะครับนะ หรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของ พวกน็อตนะครับนะที่รื้อจากเขาเรียกว่า อุโบสถเก่าสมัยก่อนอุโบสถนี่ก็จะ ทำเป็นศาลากลางน้ำนะครับนะ สิ่งเหล่านี้เป็นเหล็กที่มีอาถรรพ์นะครับนะ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะครับนะพูดถึงอุโบสถนี่ก็ เป็นสถานที่นะครับที่ พระสงฆ์นะครับท่านทำสังฆกรรมนะ ก็คือเป็นจุดที่สวดมนต์ทำวัดนะครับหรือว่าจะเป็นวันพระใหญ่ๆนี่ก็จะ ทำปาฏิโมกข์นะครับนะทุกวันพระใหญ่ๆว่ากันง่ายนะ โดยเฉพาะพระสมัยก่อนนะครับนะก็จะมีความเข้มขลังท่านมีความ แน่วแน่นะครับนะ ก็คือ วาจานะแค่วาจาก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วคนสมัยก่อนว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ ฝั่งนี้เป็นลายนาคเกี้ยวนะครับเป็นลายนาคเกี้ยวที่สำคัญนั้น ใน ใบมีดจะเต็มไปด้วยอักขระนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าได้ตอกนะครับอะไรยังไงเอาไว้บ้างนะอ่าเราค่อยมาดูกันนะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของใบนะครับนะเสร็จปั๊บเราก็ลองมาดูว่า ในใบมีดเล่มนี้นะครับได้ตอกอักขระนะครับได้ลงอักขระอะไรไว้บ้างนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขนาดนี้นะครับจะเป็น ตรงปลายมีดจะเป็นตัวอุขนาดใหญ่นะ อ่านะครับและก็จะมีตัวมะนะครับตัวอะนะเขาตอกคำว่ามะอะอุเอาไว้นะครับนะก็เป็นหมายถึงว่า เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพุทธคุณว่ากันง่ายนะครับหน้าที่สำคัญนั้นเป็นมหาอุดได้นะ อ่าส่วนบนตัวนาคนะครับนะเท่าที่ผมดูแล้วนะครับก็จะเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะ อ่านะครับเป็นพระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับตัวหน้าก็จะตอบคำว่า ตัวนะนะครับนะแล้วก็ นามานะอะนะครับนามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็คือ อ่าที่ตอกเอาไว้นะครับบนตัวนาคนะ อ่าแล้วก็บนหลังนาคนะครับจะตอกเอาไว้ทั้งหมดสี่ตัวตอกคำว่านามพะทะนะครับก็คือเป็นธาตุสี่นะ อ่าธาตุสี่ก็หมายความว่านะครับนะก็คือเป็นบทที่ อ่าเขาเรียกว่าเติมเต็มนะครับนะ อ่าเป็นบทที่มีความเข้มขลังนะ อ่าก็คือไม่ว่าเราจะเป็นสวดบทอะไรยังไงลงไปนะครับแต่ถ้าเราเติมด้วยคำว่านามพะทะเข้าไปนี่ก็จะ ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดนะจะเพิ่มความเข้มขลังมากที่สุดว่ากันง่ายนะครับนะก็คือ นามพะทะนี่เป็นธาตุสี่นะครับเป็นดินน้ำอ่าเป็น อ่า ดินน้ำลมไฟนะ อ่านะครับนะเขาจึงบอกว่าคนไหนมีนะนะครับก็ถือว่าบุคคลคนนั้นถือว่าสุดยอดมากนะครับมีแค่นะตัวเดียวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วว่ากันง่ายนะไปไหนก็จะมีคนรักคนชอบคนเมตตานะ ส่วนตรงหางหน้านี่ก็จะตอกคำว่านะครับนะอรหังพุทโธเอาไว้นะ อ่าอรหังพุทโธไว้แล้วก็จะมีตัวอุขนาดใหญ่ที่สำคัญนั้นเป็นพระปิตานะครับนะที่อยู่ ด้านนี้นะครับนะนี่เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับมาดูอีกด้านหนึ่งนะ อ่ามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับก็เรียกว่านี่ด้านนี้นะครับนะ อ่า ด้านนี้นะครับก็จะตอกคำว่านี่ยันนะโมพุทธายะนะครับเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะเอาไว้นะส่วนอักขระอะไรต่างๆนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะตามที่ผมดูแล้วจะเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะก็คือหมายความว่านะยกบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับมาไว้ในใบมีดเล่มนี้นะ อ่าก็คือเหลือสองแถวเท่านั้นเองนะครับนะตอกคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอินะครับนะ อิมีนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับก็ ทั้งเล่มเลยนะครับนะ อ่าที่สำคัญนั้นก็ตัวอุขนาดใหญ่นะครับนะก็ อยู่ตรงปลายมีดนะครับนะเรียกว่าตอกนะอ่า ดูอักขระทุกตัวเลยนะครับบ่งบอกการตอกด้วยมือนะ อ่าก็หมายความว่ามีทั้งขาดมีทั้งเกินนะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นฝีไม้ลายมือของคนจริงๆนะ ของช่างจริงๆนะครับนะ มีเล่มนี้เป็นมีดยุคต้นนะครับเป็นมีดยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านี่ครับก็เรียนให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นแบบนี้นะ อ่าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะที่สำคัญนะครับมาดูที่กันนะกันนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับสำคัญสำคัญที่ได้ บรรจุเอาไว้ในกันนะหรือง่ายๆเป็นถ้วยนะครับเรียกง่ายๆว่าถ้วยนะอ่าภาษาบ้านๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะนะครับนะปิดด้วยข้างนะมวลสารที่บรรจุเข้าไปเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่าผง นะครับนะ วิเศษต่างๆนะครับที่ท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะครับก็จะถูกบรรจุไปนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะเรียกว่านั่นเป็นอย่างดีเลยนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบ สี่กับ อ่าห้าสิบเก้าวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่านะครับเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านมี เขาเรียกว่านะครับนะ เห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะครับนะหรือว่าท่านใหม่ๆนะครับนะ เมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ก็ท่านก็อย่าไปเก็บปัญหาและเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ